วัสดีทุกคน วันนี้ก็มากับเกม Hozy นะ เป็นเกมเกี่ยวกับCozy อย่า <laughs> เป็นเกมทำความสะอาดแล้วก็แบบ แต่งห้อง แนว cozy แนวแบบว่าเกม ASMR หน่อยๆ ก็สามารถปรับภาพให้ดีขึ้น แบบว่า ดียิ่งขึ้นได้ โอ้โอ้แต่ว่า เอาเป็นปกติดีกว่า ไม่ได้กี่อันตราแบบ มันกระตุกเล็กน้อย ก็อย่างอื่นก็ไปปรับเอานะ start เลย มา เปิดปิดหน้าต่างชุบชับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเขาเรียกว่าภารกิจที่ มันให้เราทำก็คือจะเป็นเรื่องของ ทำความสะอาดหน้าต่างทาง ขวาแล้วก็ซ้าย การเก็บขยะก็อันนี้ แล้วก็จะเป็นการ ทาสีผนังทางขวาและซ้าย แล้วก็การทำความสะอาดพื้นนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทำความสะอาด กระจกก็จะใช้ในส่วนของอันนี้นะ มันจะแบบปรุดปราดปรุดปราดอะ จุบจับจุบในความเป็นจริงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราอะ ก็ไม่ค่อยทำความสะอาดหรอก <laughs> แต่มันรู้สึกฟินมากในการที่แบบว่าในเกมเราได้ทำความสะอาดอะนะ <laughs> มันอาจจะดูแปลกๆเล็กน้อย แต่ มันคือเรื่องจริง จุบจับจุบจับจับ มันฟินอยู่นะ จับจับโอ้ สะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ มาเริ่มที่ทำความสะอาดพื้น ปราม เงียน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  เรียบร้อย ไงต่อ อ๋อ ทาสีผนัง จริงๆมัน ในเรื่องความเป็นจริงก็คงต้องทาสีผนังก่อนทำความสะอาดแหละใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขั้นตอนอันนี้เรา ได้เหมือนกัน จึ๊บ สีหมดต้องจุ้มใหม่ เรียบร้อย ข้างซ้าย จุ้มใหม่อีกทีหนึ่ง จุ๊บ จุ๊บ เป็นการเป็นงานมาก ทาแบบโคตรเนียบ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาในส่วนของการแต่งห้อง การอัญเชิญเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในห้อง เราวางแล้วบึบบับบึบบับ ไม่พูดไม่จานั่งเล่นเกมอย่างเดียวเลย กำลังมีสมาธิจดจ่อในการแต่งห้องอย่างสูง สูงแบบ สูงอะ นี่ ได้หรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บปั๊บ มันน่าจะประมาณนี้ว่ะ นี่ น่ารัก น่ารักมากเลย อันนี้วางไว้ มันน่ารัก เสร็จเรียบร้อย เริ่มที่เก็บขยะ เก็บขยะให้หมด เก็บแล้วเก็บอีก เก็บต่อไป quest ของเขาก็คือจะเป็นการ เก็บขยะแล้วก็ การทำความสะอาดกระจกหน้าต่างใช่ไหม การทาสีผนังทาง ซ้ายและขวาแล้วก็การทำความสะอาดพื้น มาราด แล้วก็ทาสีผนัง หรือ จริงๆผนังมันก็สวยอยู่แล้วนะ แบบว่าเป็นสูตรคณิตศาสตร์อะไรเงี้ย มันเหมือนการได้ทบทวน หรือเปล่า ทบทวนหนังสือไปในตัว เรียบร้อย ผนังซ้าย ต่อไปเป็นผนังขวา ขออนุญาตชุบสีก่อน แล้วก็ปาดมันเข้าไป ปาดซ้ายปาดขวา แล้วค่อยเซตเจล แล้วมันก็จะกลายเป็นทรงที่สวยงาม ไม่เกี่ยว สวยงาม อ้อ ปิด ใบไม้เข้าห้อง มันสกปรกนะ แล้วก็ จูบื้อ ทำความสะอาดห้อง เตรียมย้ายเข้ามาอยู่ ในอพาร์ตเมนต์ที่ อบอุ่นแห่งนี้ เรียบร้อย แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดเฟอร์นิเจอร์ ยังไง อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง คือมันคือกล่อง Green Friend ก็คือเป็นต้นไม้ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ ถือว่าเป็นแบบว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนสีเขียว แปลอย่างตรงตัว จักรยาน ปกติเขาเอาจักรยานไว้ในห้องเหรอ ฉันสามารถเอาไว้แบบว่าภายนอกได้หรือไม่ เนี่ย แบบว่าติดไว้ที่ฝาผนังบ้านได้อยู่นะ ฉันว่าได้อยู่ ทำเป็นโต๊ะหนังสือไว้แบบใต้เตียง So far ได้ไหม อันนี้พรมเหรอ พรม ไว้ตรง นี้สักหนึ่งจุด แล้วมันมีพรมสองผืน ไม่มั่นใจว่ามันจะเต็มห้องเกินไปหรือเปล่า เต็ม ค่อนข้างเต็มอยู่ <laughs> ค่อนข้างเต็มอยู่ ต้นไม้วางไว้ตรงริมหน้าต่างเพิ่มความสีเขียว ติดไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาจัด position อีกที ลิ้นไม่ค่อยสนิทกับตัวเอง ไมโครเวฟหรือเปล่าอันนี้ มันติด วางของทีหนึ่งเกรงจัด จริงๆเราไม่ควรวางไมโครเวฟไว้บนตู้เย็นนะ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจ๊ะ อุ๊ย วางไม่ได้ วาง มันวางบ่ได้ มันติดโซฟาเนอะ ไม่รู้คืออะไรแต่ วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน น้องหมอน ประมาณนี้ แตรง โคมไฟอันสุดสวย สวยและสวยงาม ต่อไปเราก็จะไป รีโนเวทพื้นที่แบบเวิร์กช็อปกันนะทุกคน Next level พื้นที่เวิร์กช็อป กับต้นไม้สีเหลืองๆ ในฤดูใบไม้ร่วง และผ้าม่านที่สามารถเปิดปิดได้ ในช่วงหลังคาส่องสว่างกระจ่างใส ภารกิจที่เขาให้ทำคืออะไร กวาดใบไม้จาก เขาเรียกว่าอะไรสวน แล้วก็การเอาพื้นปาเก้ออก ก็คือพื้นมันเก่าก็เลยต้องเอาออก แล้วก็ ทิ้งพื้นปาเก้ใส่ในถังขยะไป แล้วก็การปูพื้นใหม่ น่าจะเป็นกล่องนี้ เริ่มกันเลยที่การกวาดใบไม้ กวาดเหรอ กวาด กวาด อันนี้เหมือนจะไม่ได้กวาดลงถังขยะ แต่กวาดออกนอกพื้นที่ ปากกวาด ไม่ลงถังขยะแต่อย่างใด มันยังไม่สะอาดเลย หรือว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละใช่ไหม เพราะใบไม้มันร่วงตลอดเวลาปะ ต่อไปก็คือการเอาพื้นปาเก้ออกนะ ปักปักปัก ปัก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  มันฟินมากเลยทุกคน <laughs> เอ้ย เสียงโคตรฟิน แถวสุดท้าย ครบยัง ครบแล้ว อันนี้ก็อะไรอะ เปิดไฟเหรอ แล้วก็เอาพื้นปาเก้ไปทิ้งถังขยะ รวบรวมมันขึ้นมา แล้วก็โยนมันเข้าไป รวบรวมขึ้นมาแล้วโยนมันทิ้งไป ต่อไปทำอะไรนะ ปูพื้น ปูพื้น ปูพื้นปาเก้ ครบปะเนี่ย ครบหรือเปล่า พื้นเราก็สวยแล้ว แล้วเราก็พร้อมกันหรือยังที่จะขนย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้ามา เราขนย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้ามาด้วยรถมอเตอร์ไซคันนี้ของเราที่จอดอยู่นี่ และเราก็มีสีให้ทุกคนได้เพ้นฝาผนังเหรอ ฉันคิดว่าเราควรทำเป็นผนังธรรมดา หรือว่ามันก็ดูดีอยู่ปะ ดูดีอยู่ไหม มันคือศิลปะแบบ นามธรรม <laughs> ไม่สามารถรู้ได้ว่าวาดอะไร อาจจะเห็นเป็นเลือนลางว่ามันคืออะไร แต่มันไม่สามารถจริงๆ อันนั้นคือเหตุผลที่ทำให้เรา กบมันทิ้งไปดีกว่า <laughs> อย่าเลย ไป ย้ายของกันเลยดีกว่า เราเสียเวลากับการประดิษฐ์ประดอยกับ ฝาผนังมานานเกินไป ก็เอาอันนี้ออกมาก่อน เอาเฟอร์นิเจอร์ออกมา วางไปก่อน วางไปก่อน เดี๋ยวมันก็สวยเอง สวย โอ้ อันใหญ่มาก ปกติเขาเอาอันนี้ไว้ทำอะไรล่ะ วางตรงนี้หรือเปล่า จริงๆเขาน่าจะเอาไว้ถ่ายภาพ คิดว่านะ แบบว่าทำให้สว่างขึ้น เหมือนในร้านถ่ายรูปอะไรเงี้ย จึ๊บ มันต้องอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน มันถึงจะดูแบบไม่แปลกแยก คือถ้ามันอยู่เดี่ยวๆแล้วมันก็จะแบบดูแปลกๆ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย เสร็จเรียบร้อย อันสุดท้ายวางไว้ตรงใส่ดีนะ ไว้ด้วยกันนั่นแหละ มันคือของที่แบบอยู่ในเซตเดียวกันชัวร์ เราคิดว่า วางไม่ได้ บอกแล้ว น่ารัก จะไหวนะ แบบว่ามันก็เสร็จเรียบร้อยกับการ แต่ง รีโนเวทหรือว่ามันจะเรียกว่าอะไรนะทำความสะอาดได้หมด มันเป็นเกมที่ดีนะแบบว่าในเรื่องของ ภาพ สี เสียง เป็นเกมที่เพลินมากครับ ก็แนะนำสำหรับทุกคน ที่ชอบแบบว่าบรรยากาศ cozy cozy หน่อยๆ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ ASMR แบบว่า มันจะมีหลายจุดเนอะที่แบบเขาทำเสียง มาให้ ดีมากอะแบบว่าเสียงออกซ้ายบ้างเสียงออกขวาบ้าง ดนตรีก็เรื่อยๆไพเราะอยู่หน่อยๆ ไพเราะอยู่หน่อยๆคือ <laughs> คือไพเราะแหละใช่ๆ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย เจอกัน